สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีช่วงค่ำช่วงเย็นนะครับ <coughs> ช่วงมืดเลยพี่น้อง นะครับ วันสงกรานต์ <laughs> นะครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมมีความสุขนะครับในเทศกาลสงกรานต์นะพี่น้องเด้อให้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะพี่น้องอ่า คิดบางสิ่งใดคอยสมปรารถนานะครับผมจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลาย จากนครพนมนะครับ เพิ่นเน้นมาให้อีกหรือยังนะครับผม งวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์ นะครับ เขามาตั้งแต่งวดเก้าห้า นะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็มาเว้นอยู่งวดหนึ่งนะครับ อ่างวดที่ผ่านมากับศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์ นะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับผม อ่าได้ยินว่าเพิ่นว่าได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาไปบ้านเจลอตเตอรี่น้ำกันครับพาไปกินข้าวแรงพี่น้อง พาไปกินข้าวแรงไปเบิ้งน้ำกันเมนู เย็นเจลอตเตอรี่ได้ยังพี่น้อง พาแต่ เอฟ ซี นี่แหละครับมาช่วงค่ำช่วงแรง มาพอดีผ้าเขานะพี่น้องเนาะกินข้าวแรงน้ำกัน เป็นจังไดท่านผู้ชมไปเที่ยวไสสงกรานต์นะครับมวนบอ นะครับบ้านเบาเถาเงียบด้วยพี่น้องเด้อ นะครับคนเงียบบ่ค่อยคึกคืนปานใด นะครับ เอา อ่ะไปเอาหัวเอาหัวไปไว้ไป อ่าลูกชายเจเพิ่น อ่าคนนะ มี เอฟ ซี ถามมาอ้าวสวัสดีครับตาวิน
สวัสดีครับ
<laughs> ปู่เสรีมาหรือยัง
มาแล้วครับ
โอ้เสียดาย
ครับ
งวดที่หนึ่งแปดนะตาวินเนาะ
ครับ
มาออกตามหลังพี่น้อง
ครับอ่า
งวดที่แล้วให้อะไรนะ หนึ่งห้าบอก
หนึ่งห้า
เบา
ออกหนึ่งแปด
เบา
ออก
ออกแปดหนึ่ง
เถาเบาเถาเคยวายไปด้วยพี่น้องเด้อเลขปูนี่
หนึ่งแปด
จะมาโตเนาะพี่วินเนาะ
ครับ
แต่หนึ่งแปดนี่มาตามหลังงวดก้อนให้หนึ่งแปดมาออกงวดที่แล้วแปดหนึ่ง
ครับ
งวดที่แล้วให้หนึ่งหามาแต่หนึ่งพี่น้องมาแปดหนึ่ง งวดนี้มาหรือยัง
มาแล้วครับ
เอาทำไมมาไวจังงวดเนี้ย
ก็ไปจะสงกรานต์
สงกรานต์เขาเลยไปเร็ว
ครับสงกรานต์ไปเร็ว
โอ้เห็นผู้เพิ่นไปเพิ่นมาบางแรกเนาะพี่วิน
ครับมาตอนเย็น
เพิ่นมาบอกพี่วินตอนแรก
ครับ
ได้ตัวไหนมาครับตะวินปู่เสรี
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ครับตัวเดียว
โอ้ เออ
<laughs> ไม่ต้องลงทุนเยอะ
เอาพี่น้อง เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้ที่พี่วิน
ครับ
นะเพิ่นว่าเพิ่นบอกมาเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อ่า ผมว่าผมว่ามักเจ็ดหนึ่งอยู่ที่พี่วิน
อ่าเนาะ
เอาพี่น้องเนาะ
อ่า
ผู้ใด เอาไปเป็นตัวเด่นก็ได้ได้พี่น้องเด้อหาตัวติดเนาะพี่วินเนาะ
ครับมันจะเข้าทีละตัวเนาะ
มาทีละตัว อืม มาทีละตัว
ครับ
เอาท่านผู้ชมปู่เสรี นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาอยู่พี่วิน
ครับ
เจ็ดเจ็ดได้พี่น้องเด้อสงกรานต์ปู่ให้มา เม็ดเดียว <laughs> ติดไว้น้ำเลยได้พี่น้องเด้อเจ็ดหนึ่งติดไว้น้ำ อ่านะครับท่านผู้ชม
ครับ
เอาบรรยากาศไปไหนละเจโอ้เจเพิ่นเปเพิ่นได้เมนูหยังมื้อนี้
เจ๊เป็นสมสวยอยู่นี่
วันนี้ เมนูเจ
เอาค่ะผู้ชม มาเบิ่งเมนูเจน้ำกันมาดิเจคนใดกินแรง
แกงหน่อไม้โอ้พี่น้องแกงหน่อไม้กับทอดปลาหมึก
โอ้
แกงหน่อไม้กับทอดปลาหมึกเอาเจคือทอดหน่อยเถอะเจ
เจว่าจังทอดอีกก็สั่น
งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะครับนี่ครับ ศูนย์เก้า
เอาตัวไหนค่ะ
นะครับศูนย์เก้ามาเก้าศูนย์นะครับพอดีเจเพิ่นมีสายมีโทรศัพท์มาอยู่
โอเคค่ะ
เพิ่นเน้นให้หลักศูนย์เลย
เดี๋ยวช้างไปส่งแม่นาลีทางขอเย็น
นะครับ อ่าท่านผู้ชม ครับแคปหน้าจออันนี้อันนี้ของงวดที่แล้วพี่น้อง เอา เป็นไงเจ
ๆโอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากนะ
อ่า
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันสงกรานต์เด้อจ้า
สงกรานต์
ครับ
ค่ะ
ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านเฮาภูมิลำเนาเฮาภูมิลำเนาเราปลอดภัยเด้อค่ะถึงบ้านโดยสวัสดิภาพเนาะค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
ค่ะ
ให้มีความสุขในวันสง้กรานต์เนาะเจเนาะ
โอ ยตรงเนี้ย ค่ะ
ให้มีวันความอ่าความสุขพี่น้องในช่วงเทศกาลชุ่มช่ำ
มึง เขาสาดน้ำเจ้เจ็ดป่า
อืม เป็นยังไงเจจากนครพนมมาหรอบ่
มาแล้วค่ะเบาเถ่ามาแล้ว
เอายังติดตาเจ
โอ้ยก็ยังว่าอันเขาเจ้าสาดน้ำใส่เลยเจ้ละเจ็บตาเนี่ย
อืม อืม
อืม
อืม
โอเค
มาแล้วคนมาก็มาไว้อยู่เนาะ
มาไว้อยู่เพราะว่าเพิ่นเพิ่น
สงกรานต์
มันสิยากหลายอย่าง
อืม
คือเจนี่ก็สิยากต้องบุกให้เพราะว่ามันติดสงกรานต์ เจก็ต้องไปเศร้าแรงนะ
เอาเพิ่นให้ตองวดมาให้เก่ามา
ให้เก่ามานะคะให้เก่ามา
อ่า อืม
กับเก้าหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะแต่ว่ามือเศร้านี่
อืม อ่า
เจกะ เจกะสงสัยอยู่ว่าคือมาให้เจตะตะเว้นแท้เห็นบ่ปกติมือเฮือให้ไว้ให้ตะเว้นมาให้ไว้
คือมาให้ไว้ ธรรมดาจะก่อนออกสามวัน
แมนเพิ่นว่าโอ้ยเจฉันข่อยคำนวณแล้วข่อยก็เลยบอกเจ้ากรเพราะว่า
อ่า อืม
มันสิติดสงกรานต์เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ต้อนรับคงรับแขกพี่น้องพี่น้องมาเนาะ
อืม อืม
เพิ่นไปหาเที่ยว
ซาเจลอตเตอรี่บ่ได้ที่ตื่นเช้ามานั่งตลาดปอเหาะโลดแม่นบ่ล่ะ
นะคะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยโทรมาบอกเจบัดนี้เจก็ได้ว่าเอ้าคำนวณแล้วได้ตัวใดล่ะ
เออ อืม
นะคะเป็นแนวทางซื้อเด้อค่ะเพราะว่า
อ่าเป็นแนวทางหา
เจบ่ได้การันตีว่าเออโนนนี่นั่นเด้
จ้ะ
คือคือเป็นแนวทางเนาะเบาเถาเนาะ
หาฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้พี่น้องหาลอตเตอรี่
สลากกินแบ่งรัฐบาลเจก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง
อ่า อืม ครับ
นะคะ มักกะเบิ้งบ่มักกะบ่เป็นหยังเพราะว่าเจกะถ่ายทอดมาจากเข้าเจ้าคือกัน
อืม ครับ
นะคะ อ่าเพิ่นก็ว่าเอ้าเจตัวใด
เพิ่นเพิ่นให้ เพิ่นให้ตัวใดมา
ไว้บ่าวเฒ่าข่อยก็เอามีตัวใดแน่ซั่น
เออ
ศูนย์กับหกอีกละบ่าวเฒ่า
อันเพิ่นให้ศูนย์มา
ให้ศูนย์
กับหก
กับหกมันก็จะเป็นเก้ากับศูนย์กับหก
อืม คือคือเลขเด่นเพิ่นเก้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็หก
ค่ะ
อืม
แมนเพิ่นก็จับคู่มาให้คือเก่าแหละเนาะค่ะสามคู่
อ่าหลักศูนย์มีตัวใดเจ
ศูนย์กับมีศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดค่ะบ่าวเฒ่า
ครับ โอ้ศูนย์หาเพิ่นบ่ถิ่มด้วยเนาะ
บ่บ่บ่เพิ่นก็บ่
ศูนย์สาม
เอาคือมา
จังซี่เนาะ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ถึกใจบ่าวเท่าได้ละ <laughs> ศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ถือใจเจ้คือกัน ค่ะ
หลักการหลักหก
ลักหกกับหกเจ็ดหกแปดหกเก้าค่ะบ่าวเฒ่า
โอ้
แต่ว่าเจก็ว่าโอ้เจคือมางวดนี้คือจังเป็นถึกใจเจสู้ตูแหม
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นย้ำบ่เพิ่นเน้นหลักใด
ลักเก่าคือเก่าได้บ่าวเฒ่าเจก็เลยว่าเจ้าคำนวณให้ดีๆเด้อก็สิได้เว้าสู่พี่น้องฟังถือบ่ถือเพิ่นก็บ่ว่าดอกมันเป็นแค่แนวทางเนาะ
เน้นเก่าบ่ อืม อืม อืม
เจก็เลยว่าหกเก้าคือเก่าล่ะเจ
ค่ะ
อืม
เก้าคือเก่า
เอาท่านผู้ชมเพิ่นให้มามีที่เพิ่นให้ตองวดคือเก่านะครับเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดเพิ่นเพิ่นยังเน้นเก่าหลักเก่าคือเก่า
แม่น แม่นจ้าแม่น เว้าคำเก่าเก่าคือเก่าเพิ่นว่าเพิ่นเน้นตัวเก่า
เน้นหลักเก่า อืม
เจก็ว่าเอ้าอันเว้าดีๆเด้อก็เลยว่าคำนวณให้ดีๆแน่เพราะว่าเพิ่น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 ให้มาก่อนเนาะสองมื้อเนาะเ
อืม
จ้ะ
อืม
พราะว่ามื้อนี้ว่าแค่วันที่แค่วันที่สิบสอง
อืม
แค่วันที่สิบสองโอ๊ยเจ๊เจ็บตาที่เดี๋ยวนี้เพราะว่า
อืม อืม อืม
น้ำเขาสาด
อืม
เจ็บตาแห้ง
อืม
บัดนี้เจ๊ก็เลยว่ามันตัวใดล่ะก็มีเก้ามีศูนย์หันล่ะเจ๊ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
ค่ะ
เอาเพิ่นก็จับคู่คือเจบอกหั่นล่ะ
อืม
นะคะศูนย์ก็มีศูนย์สามศูนย์ห้า
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้พี่น้องเอาเจขึ้นทอดหน่อยผมมือขึ้นหลายเจซอยทำเองบ่
ศูนย์สามศูนย์ห้า
ขอย่านนั้น มันฝ้าวไหม
เดี๋ยวจะถอดไหม
อ๋อ
<laughs> ทอดไหมเดี๋ยวเจไปทอดไหม
เอาซ้ำนี่แหละครับผมบ่เป็นหยังนะครับผมกินกันบ่หลายคนนะครับผม
แซ่บเด้มื้อนี้แซ่บแซ่บปลาหมึกแม่
เก้า ศูนย์นะครับผม
ศูนย์แล้วก็หก
เก้าศูนย์แล้วก็หก
ค่ะ
นะครับเอาเพิ่นคือถิ่มหากับเจ็ดน้องวดเนี่ยเพิ่นได้หกมากพี่น้องศูนย์ศูนย์สาม
ค่ะ
ศูนย์ห้า
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โอ้ก็ติดหลักนี่ตัวพี่น้อง
ค่ะ
ตาเพิ่นเน้นหลักหลักเก่าได้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
หกเจ็ด
ค่ะ
หกแปด หกเก้า
ค่ะ
นะครับเอาพี่น้อง ตัวร่องเพิ่นร่องตัวใด
ตัวรองเหมือนเดิม
เหมือนเดิมศูนย์
เหมือนเดิมศูนย์
โอ้พี่น้องศูนย์เนี่ยเป็นตัวร่องท่านผู้ชม อ่า ศูนย์เป็นตัวรอง
แต่ว่าลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลของเจตัวนี้โอ้ยขายดีแห้งบ่าวเฒ่าขายดีแห้ง
ของเจ เอาแต่คำว่าขายดีในบ้าวทองเอามาตัวที่แรกแล้วศูนย์ห้าห้าศูนย์
ตักปานนั้นเข้าเจ้าก็ถาม
แต่ปานนั้นเขาเจ้ายังสั่งน้ำเจอีก
ก็ว่าเฮาไปให้แต่จังสั้นนู่นนี่นั่นบ่แม่นเพิ่นสั่งแล้วแต่ว่าเจก็เอาน้ำเพื่อนๆไปให้อีกผู้หนึงคือกันเพื่อน
เออ เห็นเจเพิ่นไปหาไอ้ลอตเตอรี่ข้างนอกไปให้เพิ่นอยู่ครับผม
เมียน ไปหาข้างนอกให้ลูกค้าประจำ
ให้ลูกค้าอืมอืม
บ่ได้ดิถ้าบ่ให้เพิ่นเพิ่น
ครับ
จ้ะ
อืม
เครียด
อืม
อืม
เออ
ครับผมช่วงเทศกาลเจแล้วก็ไม่ได้หยุดดอกพี่น้องช่วงนี้ลุยมัดเมื่อนะเจเออเออขายลอตเตอรี่
ลุย ลุยขายลอตเตอรี่เลาะหน้าดำหน้าแดงแม่แม่หมู
อืม อืม เอาเดี๋ยวป้าเฒ่าจะเขียนปู่เสรีให้ด้วยได้ท่านผู้ชมเด้อปู่เสรี
ค่ะ เอาค่ะเขียนปูซีรีส์ไปนำเนาะค่ะ
พี่น้อง เออ ปู่เสรี ปูเสรีบ่หลายตัวหรอกพี่น้องตัวเดียว นะครับเจ็ดเจ็ดตาเบ้าเท่าจะให้กัน เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะพอเลขเจ็ดพ้นให้มาเจ็ดตัวเดียวไหม
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
นะครับแต่ว่าพ้นให้มาคือเจ็ดเจ็ดตัวเดียวได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ พ้นให้มาเจ็ดเจ็ด อันนี้เป็นบนล่างพี่น้อง นะครับ เบ้าเท่ากะนี่แหละเมื่อนี้ก็ออกไปข้างนอกอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้ออกไปแน่นะครับสงกรานต์ เอานี่ท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับอันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับผมจากนครพนม นะครับเขาดีเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้ามากเก้าศูนย์ นะครับ งวดนี้เป็นกระเด็นมาให้เก่า นะครับ เน้นมาเด่นมาให้ที่เก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ดโอ้เจ เก้าหนึ่งนี่ตรงนี้เลย นะครับพี่น้อง
แม่นค่ะบ่าวเฒ่าแม่นค่ะ
อืม เพิ่นล่องเพิ่นล่องคือศูนย์นะพี่น้องนะศูนย์สามศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด อ่า ศูนย์แปดเพิ่นบ่มักบอกเพิ่นบ่ได้ว่าบ่เจ
เพิ่นก็ว่าเป็นตัวร่องแต่ว่าย่านย่านย่าน เอฟ ซี ว่ามันหลายตัว
อืม ศูนย์แปดมันบ่
แต่เพิ่นก็มีเว้ามาอยู่แต่ว่าเจก็บ่ได้เว้าออกเพราะว่ามันหลายตัว
อืม อืม
บ่าวเฒ่าสังเกตบ่ ในสี่ตัวที่เจว่าน่ะที่เพิ่นว่าน่ะ
อืม
มันมีคือเก่า
เก้าศูนย์ห้าเจ็ด
ใช่เก้าศูนย์แล้วก็ห้าแล้วก็เจ็ดได้สี่ตัวมันจะออกตลอด
อืม ครับ เอาบ่าวเฒ่าจะฝากแจ้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเลยเด้อนะครับผมบ่าวเฒ่าบ่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่ามีแต่ช่อง YouTube อย่างเดียวเด้อพี่น้องถ้าไปเห็น อ่าคลิปบ่าวเฒ่าอยู่เพจนี่เป็นเพจปลอมเด้อท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไม่มีเพจนะพี่น้อง
แม่นค่ะ
บ่าวเฒ่ามีแค่ YouTube นะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไม่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอามากินข้าวแลงนำกัน
จ้า
นะครับให้คุณมีความสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะเจเนาะ
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ
ก็เป็นเงียบๆนะบ้านเฮาเนาะ
เงียบ
คนบ่มาบ่เศรษฐกิจบ่ดี
แต่บัดนั้นเจ้เลาะบ้านโน่นบ้านนี่คนกับท่านมาหลายเบาเถ่าอาจจะเป็นมืออื่นเพราะว่ามื้อนี้วันที่สิบสองนึงค่ะ
อ่า อ่า อ่าเอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับเนาะ
มืออื่น จ้า
ครับขอบคุณเจลตรีขอบคุณจากนครพนมสวัสดีครับ
จ้ามันมันเฮงๆค่ะ